ลาวนี่ก็ใช้เวลา โอ้ พอสมควรอยู่เนาะ แต่ว่านี่ไปหาเงินอยู่ประเทศไทยก็สิได้ไวแหน่เนาะ เพราะว่าอย่างที่ฮู้เนาะ ค่าแรงอยู่ลาวกับอยู่ไทยมันบ่คือกันเนาะ ประเทศที่ใหญ่กับประเทศน้อยมันสิบ่คือกันพี่น้อง ค่าแรงค่าหยังก็ได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวทุกๆคนเนาะ พ้อกันเลยพี่น้องกับบ่าวแอนนอนนา มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มื้อนี้สิมาสิรีวิวเฮือนที่เฮ็ด เงินที่ไปประเทศไทยเนาะพี่น้อง ที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทย แบบหาเงินมาเฮ็ดเฮือนได้หลังหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าก็คือแบบว่าได้กลับมาอยู่บ้าน ก็คือแบบว่ายังบ่ทันอยากมาดอกเนาะ แต่ว่าหนีโรคโควิดมาเนาะ โควิดมา โควิดระบาด งานก็บ่ได้เฮ็ด ก็เลยกลับมาอยู่บ้านพี่น้อง ก็ยังจั่งใดพี่น้อง เฮ็ดเฮือนแล้วก็คือแบบว่าเงินก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ได้แต่ค่ารถค่าลางเนาะ มาอยู่บ้าน ก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันเลย นี่พี่น้อง เป็นเฮือนแบบว่ามันสไตล์โมเดิร์นเนาะ อันนี้ข้างๆมันพี่น้อง อันนี้ข้างๆแบบหลังบ่ได้ใหญ่พี่น้อง หลังน้อยๆเนาะ บ่มีเงินเฮ็ดเนาะ เงินบ่หลายก็เลยบ่เฮ็ดใหญ่เนาะ ก็เลยเฮ็ดหลังน้อยๆ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย บ้านนอกคอกนาเฮา ใหญ่หลายก็เบิดเงินหลายเนาะ ใหญ่หลายก็ได้ ก็เลยว่าบ่เฮ็ดใหญ่ ก็เลยเฮ็ดน้อยๆ หลังน้อยๆพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ บ่ได้เฮ็ดหลังใหญ่เนาะ เฮ็ดหลังใหญ่ก็บ่ไหวดอก อันนี้คือแบบผ้ายางนี่คือแบบว่าเวลาฝนตกฝนหยังมันสาเข้าพี่น้อง มันสาเข้าไปในพู้น ก็เลยซื้อผ้ายางมาบังไว้เนาะ เวลาฝนมาสิก็เอาลง เพราะฉะนั้นเฮือนก็สิดอก เฮือนก็สิแบบพังเพง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยแบบเอามากั้นไว้ ฝนเวลามันมามันแฮงเนาะ มันสาเข้าเฮือน ยามฝนน่ะนะ สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ย หลังน้อยๆพี่น้องเอ้ย เบิดหลายเติบหลังน้อยๆก็ได้ เพื่อสิหาได้เนาะ เงินก็เนาะ คันสมมุติว่าอยู่ลาว ไปเฮ็ดงานอยู่ลาวนี่ก็ใช้เวลา โอ้ พอสมควรอยู่เนาะ แต่ว่านี่ไปหาเงินอยู่ประเทศไทยก็สิได้ไวแหน่เนาะ เพราะว่าอย่างที่ฮู้เนาะ ค่าแรงอยู่ลาวกับอยู่ไทยมันบ่คือกันเนาะ ประเทศที่ใหญ่กับประเทศน้อยมันสิบ่คือกันพี่น้อง ค่าแรงค่าหยังก็ได้ ก็เลยได้เงินมาอยู่ไทยมาสร้าง ສ້າງຫຼັງນ້ອຍພໍໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຼັງໃຫຍ່ເນາະ ມັນບໍ່ມີເງິນເຮັດ. ອັນນີ້ກໍເພື່ອຊິໄດ້ເງິນເຂົາທຸກບາດທຸກສະຕາງ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍໆ ກໍເລີຍເຮັດຫຼັງນ້ອຍເອົາກໍພໍແລ້ວ ພໍໄດ້ຢູ່. ເພາະວ່າຄົນເຮົາມັນກໍຄືເໝືອນກັບ ເວົ້າແລ້ວກໍເໝືອນກັບນົກຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເຮັດຮັງພໍໄດ້ຢູ່. ຖາມວ່າມັນກະຢາກໄດ້ໃຫຍ່ບໍ່ ມັນກະຢາກຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນແບບວ່າມັນບໍ່ໄຫວເງິນເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ເງິນມັນບໍ່ແມ່ນງ່າຍໆ ກໍເລີຍເຮັດພໍໄດ້ຢູ່ກໍພໍແຫຼະ ສ່ຳນີ້ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ແຕ່ເຮືອນ ບໍ່ມີເງິນ ເງິນເບິດ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງຂຶ້ນໄປເບິ່ງຢູ່ເທິງເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກສີຫຍັງເຂົາເຈົ້າທາໃຫ້ ພໍ່ເຂົາເຈົ້າທາ. ນີ້ເປັນເທິງເຮືອນ ອັນນີ້ກໍວ່າຊິໃສ່ເພດານ ກໍຂ້າງບົນນີ້ວ່າໃສ່ເພດານກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ ມາກ່ອນເນາະ ບໍ່ໄດ້ຫາເງິນ ມາກ່ອນ ໂຄວິດມາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍວ່າ ເມືອ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໃສ່ ເພາະວ່າມາຢູ່ບ້ານເຮົາມັນບໍ່ມີລາຍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີລາຍຮັບ ບໍ່ມີລາຍຫຍັງເລີຍ. ອັນນີ້ກໍເປັນຜັກສວນຄົວພີ່ນ້ອງ ຫາກໍປູກເນາະ ປູກໄດ້ເດືອນໜຶ່ງບໍ່ນີ້ ຫາກໍລົງມືປູກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປທີລະໜ້ອຍລະໜ້ອຍ. ຢູ່ບ້ານນອກຄອກນາເຮົາກໍຊິເປັນແບບນີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີລາຍໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ລາຍຈ່າຍ ຕ້ອງຫາປູກຜັກປູກຫຍ້າກິນເນາະ. ໃນເຮືອນກໍບໍ່ມີຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ບັນຍາກາດ 10 ໂມງແລ້ວ ຕອນເຊົ້າວ່າຊິຖ່າຍຕອນເຊົ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ມັນຍາກວຽກເນາະ ເກືອເປັດເກືອໄກ່ງົວຄວາຍ. ອັນນີ້ຮົ້ວ ຮົ້ວສວນໝາກມ່ວງ ເຮັດສວນໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ເວລາແດດມາຕອນນີ້ຍາມມາແລງຫັ້ນເດ ມັນແດດທາງນີ້ ທາງນີ້ມັນແດດ ເຮັດສວນ ເຮັດອັນສວນໄອ້ກົກມ່ວງຂຶ້ນໃຫ້ບັງແດດໄວ້ ແລ້ວກໍເຮັດມື້ວານນີ້ ແລ້ວແຫຼະ ປູກແລ້ວ. ບັນຍາກາດ ຄັນຝົນຕົກນີ້ບັນຍາກາດຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ພຸ້ນກໍໄຮ່ນາພຸ້ນ ນີ້ເປັນໄຮ່ນາ ເປັນເຂົ້າງາມເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າງາມ ຂຽວງາມພຸ້ນ. ຄັນຝົນຕົກນີ້ບັນຍາກາດດີນີ້ເນາະ ມາຄອຍນັ່ງຄອຍຝົນ. ຂ້າງຫຼັງກໍເປັນສວນໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ບ້ານນອກກໍຊິເປັນແບບນີ້ແຫຼະ ຢູ່ໄປຕາມທຳມະຊາດນີ້ແຫຼະ. ມີກິນກໍກິນ ບໍ່ມີກໍບໍ່ກິນ ຊື້ຫຼາຍກໍບໍ່ໄຫວເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫາເງິນຫາທອງນະ.
มานั่นแหละพี่น้องเนาะ กะขอบคุณพี่น้องหลายเนาะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ บรรยากาศเถียงนาน้อยพี่น้อง เฮือนหลังน้อยๆ พี่น้อง บ่ได้หลังใหญ่ดอก อันนี้คือถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ บ่ได้แบบมาอวดมาหยังเด้พี่น้องเอ้ย ถ่ายเล่นๆ ซื่อๆ เนาะ ถ่ายรีวิวให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ เป็นสไตล์โมเดิร์นพี่น้อง หลังน้อยๆ หลังบ่ใหญ่พี่น้อง หลังใหญ่บ่ไหวดอก บ่มีเงินเฮ็ดดอกหลังใหญ่ เฮ็ดหลังน้อยๆ พอได้อยู่ บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเนาะ อยู่นา นั่นแหละพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับผม